สวัสดีครับ Attawit Champian จากเพจ Duck Ham by Baros แล้ววันนี้ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ คือพี่ใหญ่กิตดาเสพมงคลเลิศนะครับ จากเพจ Snap Tech Zone นะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมฮะครับ
สวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ วันนี้โอกาสดีมากๆเลยครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ให้มาพบนะครับ แต่ว่าจริงๆ
ครับ
ก็คือพี่ใหญ่ทำงานอยู่แล้วอยู่หน้างานนะอันนี้เรามาที่หน้างานนะครับแล้วก็ฉกตัวพี่ใหญ่ออกจากกองมานะครับ
ใช่ใช่นะฮะ
มาขอความรู้พี่ใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ครับพี่ใหญ่เรามีเครื่อง
ครับผม
IC 705
นี่ตัวนี้คือจริงๆเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าพี่วิทย์นะฮะพี่วิทย์เองเนี่ยนะครับบอกว่าได้เจ้าตัวนี้มาก็บอกมาแต่พี่อยากลอง
ครับ
<laughs> อยากจับมากนะฮะ IC-705 นะครับน่าจะเป็นตัวแรกในเมืองไทยป่ะ
ครับ เป็นตัวแรกในเมืองไทย
ครับผมเป็นตัวแรกในเมืองไทยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยนำเข้าถูกต้องด้วย
ใช่ครับ นำเข้าถูกต้องเพื่อการทดสอบ
ใช่ครับผมเพื่อการทดสอบนะฮะก็อันนี้ต้องขอบคุณทางตัวแทน
นะครับ ครับ ขอบคุณคุณนพอนันต์นะครับ
นะฮะ
จากบริษัทยีซิมอน Radio จำกัดนะครับเป็นตัวแทน
ใช่ครับผม
ICOM ในประเทศไทย
ใช่ทำให้เราได้สัมผัสเจ้าตัว
นะครับได้
IC-705
ครับ
ตัวแรกๆของเมืองไทย
ใช่ครับแล้วต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเป็น2ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันจะมีอีกเครื่องหนึ่งที่เอาเข้ามาทำตัวอย่างนะครับ
นะครับ อืม
แต่ว่า
ครับผม
เราได้ก่อน สหรัฐอเมริกานะ ผมต้องบอกนี่คือโมเดลของที่ส่งขายเป็นเขาเรียกเป็น
อา
export version
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ความ
นะฮะคือตัวเนี้ยไม่ใช่ pre-production
ไม่ใช่แล้วครับ
นะฮะเป็นตัวที่วางขายจริงๆ
ใช่ครับ
ก่อนหน้าเนี้ยที่เราอาจจะเห็นเขาทำรีวิวเห็นญี่ปุ่นเอามาทำรีวิวเนี่ย
ครับ
ตัวนั้นคือ pre-production นะฮะเป็นตัวที่ยังไม่ได้วางจำหน่ายจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่อันนี้คือเป็น final ละเป็นตัวที่อ่ะถ้าเราจ่ายตังค์ซื้อเนี่ยเราก็จะได้
ใช่ครับจะได้ตัวนี้แน่นอนนะครับ
ตัวนี้แน่นอนนะฮะได้สเปคแบบนี้ได้ material แบบนี้ได้คุณสมบัติแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ได้ลองเล่นดูแล้ว
มา ผมลองที่งานตอนที่ งานเลี้ยง 65 ปี ICOM ตอนนั้นก็คือแต่ต้องบอกว่าหลายๆคนจับก็เลยทำให้เราอาจจะยังไม่ได้ลองมาเล่นจริงจังนะครับ
อาครับผม อืมอืม
แต่วันนี้ก็คือได้โอกาสก็คือทางบริษัทได้ให้มาเพื่อเอาไปทดสอบ
ครับผม อา
คอนเซปต์เดียวกับตัว 9007 ครับพี่ ก็คือว่าอะไรไม่ดีให้รีบบอก
ครับ
แล้วก็เขาจะได้
อืม report ได้
report ไปที่โรงงาน แล้วก็เอามาปรับปรุงนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเฟิร์มแวร์
อานะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ฮาร์ดแวร์เขาลงตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเฟิร์มแวร์บางส่วนเท่านั้นเอง
ใช่
อาจจะต้องมีการปรับปรุงในช่วงเวลานี้ เราก็จะต้อง report ส่วนนี้ไปให้ที่บริษัทที่โรงงานเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ อืมครับผม
ก็คอนเซปต์ประมาณนี้
นะฮะต้องถามอย่างงี้ครับพี่วิทย์คือพี่วิทย์เนี่ยผมเชื่อว่าพี่วิทย์เองเนี่ยได้เห็นการโปรโมตเจ้าตัวนี้ที่งานที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ เห็นแล้วครับพี่
ใช่ไหม
เห็นแล้วครับพี่
ไปที่ญี่ปุ่นนะครับจากตั้งแต่
ครับ
เห็นข่าวตัวนี้นะฮะโปรโมตในงานญี่ปุ่น ได้จับเริ่มได้จับตัวเป็นๆนะฮะจนมาถึงไอ้ตัวเนี้ย Final Version เนี่ย ความรู้สึกเป็นไง
ครับ ความรู้สึกบอกได้เลยว่ามันแตกต่างกันในเรื่องของฟังก์ชันนะครับตอนนั้นเนี่ยเราใช้คำว่า
ครับ
prototype ดีกว่าพี่ มันคือเหมือนกับเป็นเครื่องที่มันยังไม่แล้วเสร็จจริงๆนะครับแล้วก็ยังเป็นเครื่องที่เมนูยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยแต่วันนี้
ครับ <laughs> กดมาเราก็ไม่รู้จะกดอะไรมัน
ใช่แต่อย่างวันนี้มาคือจริงๆก่อนหน้านี้พี่ใหญ่ลองกดดูแล้วนะครับพี่ใหญ่ยังบอกเลยว่าโดนแน่นะครับ
ครับ
ยังไงก็โดนแน่ นี่เป็นการป้ายยาที่ต้องถือว่ามันสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ
<laughs> รุนแรงอะคือประเภทแบบจับใส่มือมานี่ยังไงต้องโดนยังไงต้องโดนนะฮะครับผม
นี่คือ นะครับ มาวันนี้ครับพี่ใหญ่อยากที่จะรบกวนพี่ใหญ่นิดนึงคือ
อืม
ผมอยากที่จะถ่ายเวลาถ่ายพวกทำ production เนี่ย
ครับ
ในส่วนของโมเดล หรือว่าในส่วนของวิทยุสื่อสารเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นสีดำ
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยเลยอยากจะมาขอความรู้ครับ ในฐานะที่พี่ใหญ่มีอยู่2ฐานะหนึ่งก็คือ
ครับ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน
ก็คือเป็นเพจรีวิวกล้องนะฮะสอนใช้กล้องแล้วก็รีวิวพวกอุปกรณ์ถ่ายภาพ
ครับ
นะครับก็คือเพจ Snaptech Zone กับอีกอันนึงนะฮะอีกหมวกหนึ่
ครับ
งก็คือเป็นวิทยุสมัครเล่นด้วย
ใช่ใช่นะครับ
นะฮะครับผมก็ call sign เป็น Echo 2 5 India Juliet Juliet
นะครับก็
นะครับครับผม
แล้วก็พี่ใหญ่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะใช้ตัว IC 9007 ไอ้ขอโทษครับ
อ่า
IC-705 นะ อันนี้ตื่นเต้นครับพูดผิดพูดถูก <laughs> เพราะว่าพี่ใหญ่นะครับก็ตอนนี้
อืม ครับผมนะฮะ เป็น
จริงๆอ่ะเป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นกลางมานานแล้ว จริงๆไม่ได้
ใช่
call sign Hotel ไม่ได้เป็น call sign Echo 2 5 ด้วยซ้ำไปเป็น Hotel Sierra
ใช่ ใช่ Hotel Sierra
นะครับแต่ เนื่องจากว่าอาจจะยุ่งๆเรื่องงาน
ก็ อ่าฮะทิ้งหายไปนาน <laughs> ทิ้งหายไปนานนะครับ
นะครับก็เลย ทิ้งหายนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียดายนะครับก็
ใช่ นะฮะก็เราเข้าใจแหละนะครับคือมันก็ต้องว่ากันตามกฎกติกาต้องบอกว่าอย่างนั้นกฎกติกามารยาทใช่นะฮะคือแค่เรามาได้
จะ โอเค ก็ให้ได้กลับมาเล่นก่อนนะครับ
on air ได้ฟังวิทยุได้
ครับ
สัมผัสตัวเป็นๆกับวิทยุเนี่ยมันก็มีความสุขแล้ว
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วยิ่งมาเห็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนี่นะครับ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
พี่ใหญ่เห็นแวบแรกรู้สึกไงครับพี่เห็นตัวจริง
โอ้มันสุดยอดคือต้องบอกว่าอะไรผมมีทั้ง 7,300 ใช่ไหมผมมีตัว
ใช่ มี 9,700
9,700นะฮะแล้วพอมาเป็นตัวนี้เนี่ยอย่างแรกคือเฮ้ยเมนูมันคุ้นมากเลย
ฮะ
นะฮะพี่วิทย์จับใส่มือมันเนี่ยกดกดกดเฮ้ยมันเหมือนกันเราใช้งานมันได้เพราะฉะนั้นเห็นเป็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่การใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ยาก
อืมใช่
นะครับแล้วก็มัน all band all mode all function จริงๆ
เอาฟังก์ชันจริงๆใช่ครับ
โอ้โหจัดเต็มมาให้แบบครบมากนะฮะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะยัดทุกอย่างลงมาอยู่ใน
อยู่ในเครื่องวิทยุใช่ใช่ครับ
เครื่องวิทยุตัวเล็กๆตัวนี้ นะฮะตัวเล็กมากนะครับคือแบบพกพาได้ง่ายมากนะฮะก็เอาเป็นว่ายังไงผมต้องโดนแหละ
<laughs> ขอบคุณ
<laughs> ต้องโดนต้องโดนทีนี้เรากลับมาในเรื่องของการถ่าย
อ่ะเรากลับมาเข้าเรื่องนะครับก็คือถ้าวัตถุเป็นสีดำครับพี่
นะฮะ
การที่เราจะเอากล้องพวก DSLR ถ่ายเนี่ยแล้วก็ในมุมของการถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับมีจุดไหนที่เราจะต้อง
ครับ อืม
set up หรือเข้าใจพื้นฐานก่อนไหมครับในเอาจากตัวกล้องก่อนครับพี่
อืม ครับผมนะฮะคือโดยปกติเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น SLR นะฮะคือ SLR mirrorless หรืออะไรก็ได้คุณจะใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายก็ได้
ครับ
นะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากแนะนำคืออันเนี้ยมันจะเป็นงานลักษณะที่ว่าแบบกึ่ง pack shot นะฮะคำว่า
ครับ
pack shot ก็คือการถ่ายแบบ set up วางเอาไว้
อืม
หรือถ้าเป็นภาษาถ่ายภาพเราจะเรียกว่าเป็นงาน
ครับ
still life
ครับ
นะครับ still life ก็คือหุ่นนิ่ง
นิ่ง
ก็คือเขา
still ไว้
เขาอยู่นิ่งๆของเขา การถ่ายพวกนี้นะครับถามว่าจะถ่ายยังไงให้มันสวย
ครับ
นะฮะของวางเหมือนกัน
อืม
คนถ่าย
ครับ
นะครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของแสงเรื่องของการจัดองค์ประกอบเนี่ย
ครับ
ภาพออกมาไม่เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่างแรกเนี่ยคือดูเรื่องของการจัดวางองค์ประกอบก่อน
อ๋อ ครับ
จัดวางของเนี่ยแหละนะฮะอย่างตัวเนี้ยวิทยุนะครับถ้าเราวางแล้วก็ถ่ายเข้ามาหน้าตรงแบบนี้
อืม ครับ
มันก็จะดูนิ่งๆมันดูธรรมดา
ครับ
นะฮะโดยปกติเนี่ยผมก็จะใช้แบบประเภทแบบถ่ายมุมเฉียงเข้าบ้างนะครับคือมีบิดซ้ายบิดขวาเพื่อให้เส้นมันไม่ขวาง
ครับ อืม เส้นไม่ขวาง
นะฮะ
ก็คือวัตถุที่มีเส้นแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบนี้
ใช่คือตัววิทยุของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม นะฮะสี่เหลี่ยมทื่อๆซึ่งถ้าเราแบบประเภทถ่ายเข้าไปตรงๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรไง
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าเราวางเป็นเฉียงซ้ายเฉียงขวาบ้างเนี่ย
ครับ
มันจะได้เป็นเส้นนำสายตามันจะมีตีบเข้าไปนะครับมันจะมีเส้นที่ดึงเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ก็จะทำให้ ของของเราเนี่ยหรือว่าวิทยุของเราดูน่าสนใจมากขึ้น
อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องของการจัดวางจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันจะมีในเรื่องขององศาการถ่ายด้วยนะครับว่าองศาการถ่ายเนี่ยเราถ่ายเป็นมุมไหน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะคำว่าองศาการถ่ายก็คือว่าอย่างเราจะมี top view คือการถ่ายจากด้านบน
ครับ
ใช่ไหมฮะเราจะมีเป็นมุม90องศาอย่างนี้ นะฮะระนาบเป็นระนาบกับวัตถุ
ครับ ครับ
45องศา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ให้ภาพออกมาไม่เหมือนกันพี่วิทย์นะฮะ
อืม
ของบางอย่างเราถ่าย top view สวย
Top view
นะฮะ top view ก็คือยิงลงมาแบบนี้นะครับของบางอย่างถ่าย
ครับยิงลงมา
top view ไม่ได้เลย นะฮะ
อืม
ถ้าโดยปกติเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างเป็นอาหารพูด
ครับ
ตัวอย่างอาหารให้เห็นภาพก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องของวิทยุของเรา
ครับ
นะฮะอย่างการถ่ายแฮมเบอร์เกอร์
อาครับ
เห็นไหม
มันมีมิติ
นะฮะใช่คือถ้าลองนึกภาพดูนะแฮมเบอร์เกอร์แล้วเราถ่าย
ครับ
top view
อ๋อไม่ได้หรอกครับ <laughs> ไม่ได้
<laughs> เราได้อะไร เราได้ก้อนขนมปังหนึ่งก้อนใช่ไหมฮะเราก็ต้องถ่ายเป็น
ก็ ใช่
side view ก็คือถ่ายจากด้านข้างเข้าไป
อื ม
นะครับวิทยุของเราเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นเครื่อง
ครับ
handy เครื่อง mobile
อาใช่ๆๆใช่ครับ
นะฮะมันก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมเครื่อง handy เนี่ยโอเคเราถ่าย top view เราวางนอนถ่ายได้
อืม
นะฮะวิทยุมือถือเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นไอตัว mobile ติดรถถ่าย top view ไปเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ใช่ก็จะเห็นเป็นแค่สี่เหลี่ยม
กล่องสี่เหลี่ยมสีดำๆใช่นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าไอ้วัตถุที่เราจะถ่ายอย่างเราจะถ่ายตัว
ครับ
IC-705 อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
IC-705 เนี่ยผมมองว่า top view ถามว่าถ่ายได้ไหมด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสั้น
อืม
นะสั้นแบบนี้
ครับ
เราวางแบบเนี้ยวางเฉียงเป็นสัก45องศาหาอะไรมันหนุนไว้หน่อย
ครับ
ถ่าย top view มาก็จะสวยเหมือนกัน
อ๋อเรายังได้เห็นมิติอื่นด้านอื่นบ้าง
นะแต่ ใช่นะได้มิติอื่นกับถ้าเราถ่ายเป็นวางมันอย่างเงี้ยแล้วถ่าย top view ธรรมดามันจะไม่เห็นอะไรเลย
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูด้วยเรื่องของมุม
ครับ
นะครับอันนี้คือเรื่องของทิศทาง
ครับ
อีกอย่างก็คือว่าเรื่องของไฟผมแนะนำนะเทคนิคการถ่ายวิทยุหรืออะไรที่มันมีไฟเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เปิดไฟมันให้หมด
อย่างหน้าจอก็คือให้เรียกฟังก์ชันออกมาให้ครบไปเลย
ถูกต้องเรียกฟังก์ชันเอาไว้
ถ้าสี ตรงไหนมีก็ดึงออกมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ดึงออกมามันจะได้ทำให้เครื่องเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้น
อืม
นะฮะแทนที่ว่าจะเป็นแบบอ่ะก็เครื่องอะนะครับ
อืม
บางครั้งหนักข้อเนี่ยหลายๆคนผมเคยเห็นถ่ายคือถ่ายมาไม่เปิดหน้าจอด้วยซ้ำ
ใช่มืดๆไปเลย
<laughs> มันก็มืดๆไปเลย
ครับ
นะฮะมันก็จะเป็นหน้าจอแบบสีดำๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาจะถ่ายเนี่ยมีไฟมีอะไรเปิดให้หมด
อื
นะฮะให้มันแบบปุ่มมีแสงมีอะไรก็เปิดเข้าขึ้นมานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาถ่ายวัตถุที่มันมีพวกหน้าจอหรือว่ามีอะไรที่มันสะท้อนเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของการสะท้อน
ม ครับ เราต้องลดสะท้อนอาจจะเปลี่ยนมุม
ใช่อาจจะต้องเปลี่ยนมุมนะฮะเปลี่ยนมุมเนี่ยมีอยู่2อย่างครับคือไม่เปลี่ยนมุมกล้องก็เปลี่ยนมุมแสง
ครับ อ๋อตัวให้แสง
ตัวให้แสงแล้วเปลี่ยนทิศทางแสงเพื่อหลบการสะท้อนได้
หรือไปหรือหลบจากกล้องเอาอ
ใช่นะหรือหลบจากกืล้องเอาก็ลองดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆส่วนที่เมื่อกี้เนี่ยพี่วิทย์เกริ่นเอาไว้ว่า
ม
อย่างวิทยุของเราส่วนใหญ่เป็นสีดำ
ครับใช่ใช่ครับ
นะฮะ สีดำเนี่ยถ้าเรามาเจอโต๊ะสีดำอย่างอันนี้แอบเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเราถ่ายกันโต๊ะเราเนี่ยเป็นสีดำนะครับผมก็เลยบอกว่าพี่วิทย์ว่าไปหาผ้าอะไรมาปูเพื่อให้ วัตถุมันตัดกันกับ background นะครับการเลือก
อืม
background ก็เป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อ
นะฮะวิทยุของเราเนี่ยจะไปวางบนโต๊ะพื้นสีดำมันก็จมไปหมด
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรตัดขึ้นมา
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องของการเลือก background โอเคเราได้เรื่องของการอะไรการจัด composition เรื่องของมุมกล้องทิศทางที่จะเข้ามาถ่ายนะครับเรื่องของการเปิดไฟ
ครับ ครับ
นะฮะเรื่องของการเลือก background แล้วนะครับอีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของไฟเรื่องของแสง
ใช่ แสง
ใช่ดูด้วยว่าแสงเข้าทางไหน นะฮะ
อืม
โดยปกติเนี่ยการถ่ายพวก pack shot ถ่าย still และให้สวยเนี่ยแสงเราจะเป็นแสงเข้าด้านข้าง
ต้องเข้ามาจากสองข้าง
เข้า ใช่เข้าซ้ายขวา
ควรเข้าจาก อ๋อ
นะฮะ ซ้ายหรือขวาก็ได้หรือถ้าเข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวาก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ลองจัดดูนะครับถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรหรือแบบเนี้ยวันนี้เองเนี่ยเราถ่ายเนี่ยฟ้าฝนมันเริ่มจะมาแล้วนะฮะจะสังเกตว่าแสงเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีมิติแสงมันจะนุ่มๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แสงมีมิติทำยังไงนะฮะเทคนิคง่ายๆก็คือว่าผมใช้โคมไฟอ่านหนังสือ
ครับ ครับครับพี่ โคมไฟอ่านหนังสือ
เอามาวางเลยฮะแล้วเอาแสงสาดเข้ามา
อ๋อ
นะฮะ
โอ้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะพี่
ใช่ครับผม
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะฮะหรือไม่เองเนี่ยถ้าบอกว่าไม่มีโคมไฟอ่านหนังสือนะครับตำราวิชายุทธก็บอกครับ
ครับ
ตำแหน่งข้างหน้าต่างแสงสวยเสมอ
ว่าแสงจากพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์
ใช่แสงผ่านหน้าต่างมาเนี่ยผ่านกระจกหรือผ่านผ้าม่านเนี่ยแสงมันจะเป็นแสงนุ่มๆนะฮะเราจะเห็นซีนบ่อยๆประเภทแบบอะไรโต๊ะกาแฟมีแก้วกาแฟวางแล้วก็มีแสงสาดเข้ามา
อืม ใช่ๆๆเหมือนจะทำให้มีความรู้สึกว่ามันน่าดูมากรูปนั้น
นะฮะ ใช่มันน่าดูมันดูอบอุ่นมันดูแบบประเภทมันมีความรู้สึกมันมี feeling ใส่เข้าไปนะครับซึ่งเรื่องของทิศทางของแสงเนี่ยเป็นตัวให้อารมณ์ของภาพเลย
อืม
เราอยากได้ภาพแบบไหนเราอยากได้อารมณ์ของภาพเป็นยังไง
อืม
ทิศทางของแสงหรือว่า
ครับ
สีของแสงเนี่ยช่วยได้นะครับอย่างตัวนี้เองเนี่ย 705 ไอเดียผมนะผมว่าผมอยากได้อะไรที่มันดูแบบไฮเทคไฮเทคดูแบบเทคโนโลยีดูแบบจริงจังเคร่งขรึมหน่อย
อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะเวลาผมถ่ายผมอาจจะประเภทแบบเอาไฟนะฮะปกติผมจะใช้เป็นพวกไฟ LED ที่มันแบบเปลี่ยนสีได้เดี๋ยวนี้อันแผงไม่กี่บาท
ครับ ไม่กี่บาท
นะฮะ ฝั่งนี้เป็นสีแดง
อ๋อ
นะฮะสีแดงสาดเข้ามานี่เลยย้อมสีแดงเข้ามา
ครับ
อีกฝั่งนึงเนี่ยผมใช้เป็นสีน้ำเงิน
ครับ
นะฮะคือมันเป็นแสงที่แบบกึ่งคู่ตรงข้าม
อืม ครับ
นะครับเราจะเห็นอย่างพวกแบบรถตำรวจเห็นไหมเขาจะเป็นไฟแบบสีแดงสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำเงินเพื่อ
อาๆครับพี่ อืม
ดึงดูดสายตา
ครับ
นะฮะเรียกความสนใจอันเนี้ยผมเอาสีแดงสาดเข้ามานี่
ครับ
สีน้ำเงินสาดเข้ามาทางนี้ย้อมเข้าไปคนละทางแล้วเปิดหน้าจอเปิดไฟให้หมด
อ
นะฮะภาพมันก็จะดูแบบประเภทแบบ
ื ม
มีความไฮเทค
ครับ
มีความว้าวมีความแบบเคร่งขรึมจริงจัง
อ๋อโอ้โฮ
นะฮะอันเนี้ยมันจะเป็นเทคนิคคือผมแนะนำว่า ไอเดียอีกอย่างบางครั้งเนี่ยเราถ่ายเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามัน
ครับ
เราจะถ่ายมันยังไงดีหรือถ่ายยังไงให้มันสวย
ครับ
นะฮะลองใส่อารมณ์ให้มัน นะฮะ
อ๋ออารมณ์ของภาพ
ลองนึก ใช่ลองนึกธีมก่อนว่าภาพธีมเนี้ยหรือว่าอ่ะเจ้า705อย่างเงี้ย
อืม ครับอย่างพี่ใหญ่บอกก็คือต้องเคร่งขรึมไปเลยใช่ไหมครับให้
คือเราจะเลือก look ก่อน
ครับ
ว่าไอ้ product ของเราเนี่ย
อ๋อ
นะอยากได้ look แบบไหนหรือ
จัด จับ concept เขาให้ได้ไปก่อน
ใช่จับ concept ให้ได้อย่างเช่นบอกว่าเราถ่ายน้ำหอมอย่างเงี้ยจะมาแบบ feel เคร่งขรึมจริงจังมันก็ไม่ได้แบบสายมาธีมสาย
อ้อมันก็ต้องเคร่งขรึมไม่ได้
dark เนี่ยมันก็ดูแบบกระไรอยู่
<chuckles> ครับ
นะฮะ
อืม
เราก็ต้องเลือก
ครับ
จัดให้เหมาะครับผม
อืมขอบคุณมากๆเลยครับพี่อ้อเดี๋ยวถามอีกหนึ่งเรื่องครับพี่ใหญ่
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะถ่ายในลักษณะที่ ไม่ได้ถ่ายให้นิ่ง
อืมอืม
ไม่ได้ still นะครับถ้าสมมุติว่าต้องเดินถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับอย่างถ้าอย่างตัว705เนี่ยเขามีตัว
อ่า ครับ อือฮึ
option ที่เป็นตัวกระเป๋าเป้ตัวนี้
เขามีเป็นกระเป๋านะฮะมีสายอากาศมาให้เรียบร้อยเพื่อแบบนะ
อา <chuckles>
on air ไปเดินไปได้เลยนี่มีไมค์ด้วย
ใช่ครับจากด้านล่าง
นะฮะแอบเห็นไมค์เป็นคีย์รหัสมอสได้ด้วย
ใช่เป็นรหัสมอร์สใช่พี่สุดยอดมาก
ใช่ใช่เป็นคีย์เคาะได้
พี่ใหญ่เคาะรหัสมอร์สได้นะครับ <laughs> เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าผมจะสะพายไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยเท่ากับว่าตอนนี้
<laughs> ครับ อืม
มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากการถือ
มันจะมีเรื่อง ของมุมกล้องละเรื่องของการเดินกล้องนะฮะ
อืม อันนั้นก็เอาเดี๋ยวเป็นอีก part หนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องของการเดินกล้องเรื่องของการมุมกล้องเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หรือว่าองศาของกล้อง
ครับ
นะฮะองศาในการรับภาพของกล้องนะแต่ละองศามีอารมณ์ไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อ
นะฮะอย่างถ้า ยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เวลาที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับคือแค่มุมกล้องเปลี่ยนเนี่ยอารมณ์ภาพก็เปลี่ยนแล้ว
อืม
นะฮะพี่วิทย์บอกว่าอ่ะโอเคพี่วิทย์สะพายอันนี้มานะครับอยากให้นึกซีนตามนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราถ่ายวิดีโอ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยหรือว่าการทำวิดีโอมันจะเป็นการเล่าเรื่อง นะฮะซึ่งการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีไอ้
อาครับ
concept ง่ายๆเราคงเคยเรียนอ่ะใครทำอะไรที่ไหน
ใครทำอะไรใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างไรใช่ไหมฮะซึ่งพวกนี้เองเนี่ยเอามาใช้ในงานวิดีโอได้ อย่างงานวิดีโอเองเนี่ยถ้าเราดูหนังส่วนใหญ่หนังจะเปิดด้วยซีนกว้าง
อืม อาครับ
นะฮะเวลาแบบเริ่มหนังมาเปิดเรื่องมาปุ๊บเนี่ยหนังส่วนใหญ่จะแบบซีนกว้าง
ครับ
ซีนกว้างเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการให้เรารู้ว่า
ครับ
หนึ่งที่ไหน
อืม
เวลาอะไร
อืม
นะครับจากซีนกว้างเสร็จปุ๊บอาจจะเข้ามาแบบแคบหน่อยยังเห็นเต็มตัวอยู่
ครับ
นะฮะเริ่มเปิดตัวละครมา
อืม
นะฮะอย่างตัวเนี้ยวิทยุนะครับ
ครับ
เป็นตัว705
ครับ
เปิดซีนแรกมาอาจจะเป็นพี่วิทย์เดินสะพายเป้อยู่แต่เรายังไม่เห็น
อา อา
เรายังไม่เห็นว่ามันคืออะไร
มันคืออะไร
นะครับถ่ายสะพายเป้เสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาผมอาจจะมา close ที่ตัวไมค์ก่อนนิดนึง ให้เห็นแล้วเพราะว่าไมค์เนี่ยสื่ออะไรคือไมค์เนี่ยความรู้สึกของเราแค่เห็นคนถือไมค์เราก็รู้แล้วว่า
อ๋อ ก็ วิทยุสื่อสาร
วิทยุสื่อสารนะฮะอาจจะ close
อืม
ไมค์เป็นพี่วิทย์กำลังเดินอยู่เงี้ยสะพายมีไมค์เหน็บอยู่
ครับ ครับ
ผมอาจจะ close ตรงไมค์ตรงเนี้ยให้มันเดินตึ๊ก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 มา
อา
นะฮะแล้วผมก็ค่อยเปิดออกมาเป็นอาจจะ
ครับ
พี่วิทย์กำลังคุยวิทยุอยู่
คุยวิทยุอยู่
นะฮะคุยวิทยุเสร็จปุ๊บนะครับผมอาจจะ
อืม
เข้ามาเจาะข้างหลังแล้ว
ก็คือเราถือกล้องก็คือยังเป็นช็อตเดิมนั่นแหละใช่ไหมครับเบอร์มา
ใช่ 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 หมุนมาข้างหลังนะฮะเพื่อให้เห็นว่าอ่ะเนี่ยมันคือวิทยุตัวนี้นะครับเป็น IC-705 พวกเนี้ยมันคือหลักการเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเวลาจะถ่ายวิดีโอ
อืม อืม ครับ
นะครับผมแนะนำว่า1คิดพล็อตเรื่องให้หมดก่อน
อ๋อโอเค
นะฮะคิดพล็อตเรื่องให้หมดก่อนว่าเราจะเล่าอะไรเราจะสื่อสารอะไรบ้าง
ครับ อืม
แล้วเราจะสื่อสารใน way ไหน
ครับ
มันก็เหมือนกับการเล่าเรื่องอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ เวลาที่ผมว่าสมมุติว่าอ่ะง่ายๆเลยผมเล่าบอกว่าเมื่อเช้าผมกินอะไรบ้าง
อาครับ
กับพี่วิทย์เล่าว่าเมื่อเช้าพี่วิทย์กินอะไรบ้าง
อืมผมก็ต้องเริ่มต้นมาจากการที่ผมอยู่ที่ไหนก่อนนะครับแล้วก็ผมทำอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ทำแบบไหน
นะฮะ ครับ ใช่แต่ไอ้วิธีการเล่าเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมสมมติเรื่องเดียวกันหรือไม่เนี่ยผมเดินไปกับพี่วิทย์แล้วผมไปเห็นรถชนกัน
อาครับครับ ครับ
เราเดินกันไปคู่กัน
ครับ
กลับไปเนี่ยเราไปเล่าให้เพื่อนฟังเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นรถชนกันว่ะ พี่วิทย์เล่ากับผมเล่าก็จะไม่เหมือนกันละ
ครับ ก็จะไม่เหมือนกันแล้ว
ถูกไหมฮะ
คนละมุมคนละมุม
ใช่นั่นแหละคือการทำวิดีโอ นะฮะ
อ๋อ
มันจะมีสไตล์การเล่าซึ่งอยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่าเรื่องอะไร
ครับ อืม อืม
แบบไหน นะครับ
นั่นก็คือเราควรจะรู้พล็อตเราตั้งแต่แรกแล้วว่าเราไปในทางไหนเลยนะครับอยู่ใน
ถูกต้องถูกต้อง
way ไหนไปเลยใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ใช่
จนสรุปสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่วิดีโอออกไปเนี่ย ตัว product จะอยู่ใน level ไหนจะอยู่ในสถานะไหนเลยใช่ไหมครับอืมเออ
อืม ใช่ใช่ใช่นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะดีไซน์ยังไงนะฮะแต่หลักๆเนี่ยคือผมอยากจะให้
อืม
คิดให้จบก่อน คือวิดีโอเนี่ยมันจะไม่เหมือนภาพนิ่งตรงที่ว่าภาพนิ่งเรากดโชะจบมันคือทุกอย่างจบอยู่ตรงนั้น
อืม อืมครับ
นะฮะมันคือบันทึกแล้วจบอยู่ตรงนั้นแต่วิดีโอเนี่ยมันคือการเล่าเรื่อง1
ครับ ครับ
2 3 4แต่ละเหตุการณ์ แต่ถ้าเราไม่มีพล็อตอยู่ในหัวเลยเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนกับ
อืม
home video ที่คนทั่วๆไปใช้ถ่ายนึกออกไหมคือถือกล้องวิดีโอไปตวงแล้วก็ไปเดินถ่ายอะไรไปเรื่อย
อา ครับ
นะครับอย่างบางทีประเภทแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวเงี้ยถือกล้องวิดีโอถ่ายไปตวงถามว่ากลับมาได้ดูมันกี่ครั้ง
ครับ
ไม่เคยดูเลยเพราะว่าเราถ่ายมามันไม่มี sequence ไม่มีอะไรเลย
ใช่ๆๆ
นะฮะแล้วมันไม่ได้ดูน่าติดตาม
อ
นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเทคนิคลองดูแล้วกัน
ืม ครับ
นะฮะทั้งการถ่ายภาพนิ่งและก็การถ่ายวิดีโอกับเจ้าตัว IC-705
ได้ครับงั้นเดี๋ยววันนี้
ครับผม
ในส่วนของเบื้องต้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอรบกวนพี่ใหญ่ประมาณนี้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีรบกวนพี่ใหญ่นะครับอาจจะขออนุญาต
ครับผม ภาค 2
ภาค2 อาจจะเดี๋ยวก่อนอาจจะไปเจอกันหน้างานตามงานแบบนี้หรืออาจจะไปที่บ้านพี่ใหญ่นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะรบกวนพี่ใหญ่นะครับ
<laughs> ภาค 2 ครับ
เอาเป็นฝีมือพี่ใหญ่ก่อนนะครับให้ ให้พวกเราได้เห็นกันว่าจากวัตถุแบบนี้เราจะถ่ายออกมายังไงได้บ้างนะครับ ท้ายคลิปนี้ เดี๋ยวจะเอาภาพของพี่ใหญ่นะครับ จากกล้องพี่ใหญ่เลยนะเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะรบกวนพี่ใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวในการทำรีวิวเครื่องเนี่ยอาจจะต้องมีการทดสอบในการใช้งานด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการถ่ายภาพ ในการจัดองค์ประกอบของภาพเนี่ยลองมาศึกษาดูที่เพจของพี่ใหญ่นะครับ Snap Tech Zone นะครับ
ครับผมฮะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ใหญ่นะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับพี่ใหญ่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เราจะต้อง ไปเข้า Lazada แล้วครับพี่เพื่อสั่งโคมไฟครับพี่
<laughs> ครับผมฮะ
โอเค ขอบคุณนะครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Well, hey, y'all, it's that time of year. So spike up the eggnog, spread some cheer. Go grab last year's fruitcake and let it thaw out. Put a Bud Light can on the top of the tree. Scotch tape some socks on the front of the chimney and sing out loud, 'cause old Red's coming to town.